อ่ะมังกรสิบแปดนะมังกรสิบแปด สิบเจ็ดกับสิบแปด damage ห่างกันประมาณหนึ่งหมื่น ก็ยังไม่ค่อยหวือหวานะมังกรอ่ะ เรียกลูกชายเอมออกมา
이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어. 최강의 해골이다.
อ่ะโอเค
무럭무럭 자라라.
ฮิว
이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어.
ปาดกล่องไม่โดนจริงๆครับ
최강의 해골이다. 무럭무럭 자라라.
โอเค ตัน
이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어.
ปาดสามโดนนะครับ อันนี้โดนเต็มๆเลย
최 강의 해골이다.
ลูกชาเอมตาย มันจะต้องเมเทโอครับ
무 럭 자라라.
เราฮิวก่อน ปึ้มปึ้มปึ้มเสร็จปุ๊บ ไอ้ดาร์กช็อคครับ
이걸로 끝이다.숨어도 소용 없어.
ลูกเกดครับปาดไอ้คู่นี้ไปเลย ต้องเอาลูกเกดรีบปาดครับ ไม่งั้นเสียเวลาครับ แล้วก็รอ skill แป๊บนึงรอ skill แป๊บนึง
무럭무럭 자라라. 이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어.
ไม่โดนจริงๆว่ะ ปาดสองไม่โดนอ่ะแปลกๆอ่ะสี่ล้านสี่ครับ แต่ผมปาดพลาดได้ไงวะ เออ ขอดูก่อนนะ คือ damage ไม่น่าเกลียดครับ damage ไม่น่าเกลียดเลย มันปาดโดนค่อนข้างเยอะ แต่ช็อตที่ไม่โดนเนี่ยน่าเสียดายครับ ถ้าปาดโดนเต็มๆเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยลูกเกดมีสองล้านแน่ๆในมือมีสองล้านแน่ๆเนี่ยปาดถ้าปาดโดนทุกดอกนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาวนเวียนกันสักนิดนะเดี๋ยวผมไปลองย้อน